พาคุณผู้ชมไปที่ยอดดอยอินทนนท์กันหน่อยไหมคะ
ครับ
ถือว่าเป็นวันหยุดในช่วงสุดท้ายบรรยากาศก็ยังคงคึกคักนะคะ มีนักท่องเที่ยวค่ะยังคงขึ้นไปนะคะ ที่ยอดดอยอินทนนท์ค่ะ ไปรับแสงแรกของวันนะคะ ก็ถือว่าบางท่านเองเนี่ยไปชมภาพพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางทะเลทะเลหมอกก็ถือว่าสวยสดงดงามทีเดียวค่ะ ช่วงวันหยุดยาววันสุดท้ายยังคงมีนักท่องเที่ยวพากันขึ้นไปสัมผัสหนาว รับแสงแรกของพระอาทิตย์นะคะ บนจุดชมวิวกิ่วแม่ปาน บนดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ดอยสูงที่สุดในประเทศไทยกันอย่างคึกคักค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็บอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ เพราะว่าได้เห็นพระอาทิตย์พ้นขอบฟ้ากลางทะเลหมอกที่สวยสดงดงาม นักท่องเที่ยวต่างประทับใจแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ ซึ่งอุณหภูมิช่วงเช้าที่ผ่านมาในวันนี้บริเวณยอดดอยจุดสูงที่สุด และที่กิ่วแม่ปานบริเวณกิโลเมตรที่ สี่สิบสอง อุณหภูมิยังคงเลขตัวเดียวนะคะ อยู่ที่ สาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนที่ทำการอุทยานนะคะ วัดได้ที่ ห้า องศาเซลเซียสค่ะ ขณะที่เมื่อวานนี้มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปมากกว่า ห้าพัน คน ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังคงมีการเข้มงวดในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ทั้งในเรื่องของการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ การตรวจวัดไข้ แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวสวมหน้ากากอนามัยกันทุกคนด้วยนะคะ
อืมนะฮะคนเยอะมากนะฮะยิ่งเป็นเทศกาลปีใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ